เอาละค่ะ เดี๋ยวมีนาจะมาพูดถึงเรื่องฟอคคาเซียนะคะ ว่าหลายคนถาม เอ๊ะทำไมเรียกฟอคคาเซีย มีนาก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้ๆก็คือเป็นขนมปังสัญชาติอิตาลีค่ะ แล้วก็เป็นแบบขนมปังที่แบบพองๆ ฟูๆ มีความเป็นรูเป็นรูเป็นรูสำหรับแม่บ้านอิตาลีเนี่ยจะทำกันทุกคนนั่นแหละ เป็นแม่บ้านสายชิลค่ะ ก็คือทำเช้ากินเย็นทำกลางคืนกินเช้าอะไรประมาณนี้ มีส่วนผสมหลักแค่แป้งน้ำเกลือยีสต์นะคะ แล้วก็น้ำมันค่ะ น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันพืชอะไรก็ได้ที่เรามี แต่ว่าเทคนิคเขาก็คือความชิล ทุกอย่างผสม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 ให้เข้ากันด้วยช้อน เสร็จแล้วก็มานั่งกลับสัก สี่ห้ารอบ เอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ ประมาณ สิบสอง ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรืออะไรประมาณนี้ แล้วพอจะเอาออกมาทำนะคะ ก็เอามากลับแป้งอีกทีนึง พักแป้งเอาไว้ค่ะ จนเขา overproof อะอืดเต็มที่อะแล้วก็เอานิ้วกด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 ราดน้ำมันมะกอกใส่หน้าที่เราชอบแล้วก็อบได้เลย นี่คือฟอคคาเซียทำง่ายไหมทำง่ายทำง่ายพอๆกับหุงข้าวแหละ ว่าไปนั่น อ่ะแล้วก็วันนี้นะคะจะมาแชร์ให้ฟังว่ามีหลายท่านถามว่าคุณมีนาคุณมีนาใช้อะไรหน้าใสใสตอนนี้หน้าใสใสไม่เหมือนเมื่อก่อนเห็นรูปเมื่อก่อนนะเห็นรูปเมื่อก่อนจริงๆความอวบเนี่ยมันมาเพราะความอ้วนค่ะตอนนี้นะคะคือมีนาตอนนี้มีปัญหาเรื่องใต้ตาทุกคนจะเห็นว่าใต้ตาจะคล้ำแล้วก็แบบจะมีแบบจะเป็นรอยยับรอยอะไรพวกนี้แล้วตรงนี้มันจะเป็นจุดใต้ตามีนาก็บอกว่าแอดมินว่าคุณฝนคุณฝนส่ง eye cream มาให้มีนาหน่อยคุณฝนแอดมินก็บอกว่าลองเอาไปลองไหมคะนีเวียเขาออก eye treatment ตัวใหม่มาคือตัวนี้ส่งมาแล้วโธ่ ไม่ต้องกลัวเรื่องพวกนี้มีนาไวอ่ะเป็น eye treatment ค่ะคุณมีนาตอบโจทย์คุณมีนาเป๊ะใต้ตาดำนะคะแต่มีนาเป็นคนไม่มีถุงใต้ตานะอ่ะใต้ตาดำค่ะมีรอยคล้ำใต้ดวงตานะคะมีกระใต้ดวงตาแล้วก็ดวงตาเนี่ยมีความเหี่ยวย่นเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะวัยอ่ะมีนาสี่สิบกว่าแล้วนะอ่ะคุณมีนาเอาตัวนี้ไปแล้วกันไหนๆก็ใช้เป็นพวกผลิตภัณฑ์นีเวียแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้ง day cream ค่ะ day cream ตัวนี้ดูความเคลอะนะ นะคะ day cream มีนาก็จะใช้เป็น NIVEA Luminous หกสามศูนย์ Treatment Serum แล้วก็มีตัว night cream ค่ะก็จะเป็นตัว night cream ตัวนี้ค่ะที่มีนาใช้มีนาใช้ตระกูลลูมินัสหมดเลยนะเนี่ยค่ะ NIVEA Luminous หกสามศูนย์ Night Repair นะคะตัวนี้ก็คือใช้ตัวนี้เช่นเดียวกันเดี๋ยวจะเปิดให้ดู ก่อนทำไอตัวขนมอะไรพวกนี้ก็จะล้างหน้าล้างตานะคะหน้าก็จะสดเช้ามาก็อ่ะตาก่อนเลย <laughs> Eye Treatment ดูดีนะดูดิหัวก็เป็นหัวตัดด้วยคือดูไฮโซอ่ะดูเลิศหรูอ่ะก็คือทาได้เลยค่ะทาแบบนี้นะคะ มีนาใช้มาพักหนึ่งแล้วนี่ถึงได้เอามาให้ดูเพราะว่าใช้ดีจึงบอกต่อนะคะเพจเราคือตัวนี้มีนาใช้มาพักหนึ่งแล้วนะคะเขาจะลดเลือนริ้วรอยค่ะใต้ดวงตาลดรอยหมองคล้ำใต้ดวงตานะคะทำให้ดวงตากระจ่างใสและดูอ่อนเยาว์ตัวนี้ลองไปใช้กันดูนะคะไม่ว่าจะเป็นอายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ตอบโจทย์ค่ะเป็นแค่สามตัวเท่านั้นที่มีนาใช้บอกเลยแล้วมีนาก็ให้ สะใภ้คนโตเอาไปใช้ด้วยเช่นเดียวกัน มีนาบอกว่าเธอใช้ตัวนี้ก่อนนะ ตัวนี้เป็นตัว day cream ตัว day cream เนี่ยจะช่วยลดรอยฝ้ารอยกระของเธอ เพราะฉะนั้นหน้าเธอก็จะปราศจากฝ้าและกระเหมือนฉันไงล่ะเขาก็อุ๊ยตายแล้วขอบคุณ ตามด้วย eye cream เลยจ้ะ เพราะเธอไม่ค่อยชอบล้างหน้าหลังแต่งหน้า หลังแต่งหน้าเธอก็ล้างหน้าแล้วเธอก็ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้มันจะลดรอยยับใต้ดวงตา ลดรอยหมองคล้ำ ก็จะดูอ่อนเยาว์ขึ้น ตัวนี้เป็น eye treatment นะคะ ที่ตัวนี้เป็นออกใหม่ ใครอยากได้นะคะ ก็เดี๋ยวมีนาจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้เพจนะคะ ก็จะเป็นที่วัตสัน เป็น Shopee นะคะ แล้วก็เป็นอ่าลาซาด้านี่มีนาไม่ทราบว่ามีหรือเปล่า แต่ถ้ามีเนี่ยก็คือเดี๋ยวมีนาจะแปะลิงก์ไว้ให้ พวกนี้ไปซื้อได้เลยนะคะนี่ ที่เขาดีใจที่สุดก็คือมีนาให้ night cream เขาไปด้วย ปกติแล้วอะคนพวกนี้เขาจะใช้ครีมแค่ตัวเดียว มีนาบอกไม่ได้ เธอต้องแยกใช้นะจ๊ะ ตัว night cream เนี่ยเธอโบ๊ะไปเยอะๆเลยนะ เพราะหน้าเธอแห้ง มีนาก็บอกเขาอย่างนี้ เป็นที่อากาศด้วยค่ะ เมืองที่เขาอยู่เนี่ยมันจะทำให้หน้าแห้ง ไม่ว่าจะเป็นพัดลมแอร์หรืออะไรพวกนี้นะคะ ก็ใช้ตัวนี้เข้าไปเลย บอกเขาอย่างนี้ เนื้อครีมบางเบาไม่เหนียวเนอะหนะ ตัวนี้คือตัว night cream นะคะ พอเราทาเข้าไปแล้วเนี่ยเช้าขึ้นมาหน้ามันจะแบบมีความชุ่มชื่น มีความนุ่มอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่าตัวนี้มันจะไปล็อกความชุ่มชื้นเอาไว้ให้เรา ลืมทา day cream ค่ะ นี่บีบออกมาให้ดู นี่ตัว day cream มีนาใช้แค่สามตัวเท่านั้นแหละ ไม่ใช้ละตัวอื่น เพราะว่าใช้ตัวไหนดีก็ใช้ตัวนั้นค่ะ เหมาะกับผิวคนเอเชียอย่างเราๆ เอาตรงๆนะคะ ใครมีรอยฝ้าจุดด่างดำนะคะ ใช้นะคะตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยเนี่ยคือเซตเนี้ยต้องใช้ต้องต้องไปตำกันมา ใช้ดีแล้วบอกต่อ เพราะว่าตัวหน้ามีนาเนี่ยมันเป็นการันตีให้ ใช่ไหม ใครเป็น เอฟ ซี เก่าจะรู้ว่าก่อนหน้านั้นน่ะหน้าสดจะเป็นแบบนี้ หน้าปัจจุบันที่ใช้กันมาคือเป็นแบบนี้ค่ะ อยากให้ทุกคนลองนะคะ บอกเลยว่าของดีจริงเลยบอกต่อ ตัว eye cream นะทุกคนอย่าลืมนะคะ ไปซื้อมาลองใช้กัน แล้วจะรู้ว่าที่มีนาชอบอะทุกคนก็จะชอบเช่นเดียวกัน ส่วนตัว day cream นะคะกับ night cream เนี่ย เดี๋ยวมีนาจะให้คุณฝนแอดมินขึ้นรายละเอียดไว้ให้ว่าจริงๆแล้วอะเอาสรุปสั้นๆเลยนะว่าเขาเนี่ย ช่วยอะไรตรงจุดไหนและสามารถซื้อได้ที่ไหน เดี๋ยวจะโพสให้อีกโพสหนึ่งนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำขนมปังกันต่อดีกว่า แต่ตัวฟอกเซียเนี่ยเป็นตัวที่ชิลมาก สามารถนั่งทาครีมได้ นั่งนวดหน้าได้สบายๆ ลองไปตำกันดูนะคะ Eye Treatment สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำฟอคคาเชียกันค่ะ ทำง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือ หลายท่านบอกว่าโอ๊ยตายแล้วมันยาก เปล่าเลย มีแค่อะไร น้ำเกลือแป้งยีสต์ค่ะ น้ำมันมะกอก เท่านั้นเอง ก่อนอื่นเราจะมาเริ่มทำยีสต์ก่อนนะคะ น้ำค่ะ น้ำอุ่นนะคะ มีนาใช้น้ำอุ่น สองร้อยมิลลิลิตร จ้า น้ำตาลทรายค่ะ ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ หนึ่งช้อนชา ใส่ลงไป มีนาใส่เพื่อจะพลูฟยีสต์ค่ะ และอยากให้แบบว่าตัวฟอคคาเชียเนี่ย อยากให้ถูกปากคนไทย อยากให้มีรสแบบหวานหวานเค็มๆในตัวของเขาเองอะค่ะ ใส่ไปสองช้อนชาเลยละกัน <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแหละ ยีสต์ค่ะ ยีสต์หนึ่งช้อนชาเท่านั้นเอง แค่นี้ เดี๋ยวเรารอค่ะ เดี๋ยวเรารอให้ยีสต์เขาทำงานแป๊บหนึ่ง สักห้านาทีอุณหภูมิห้องจ้ะ เดี๋ยววันนี้มีนาจะนวดให้ดูในนี้นะคะ นี่ ตัวยีสต์เนี่ยเราก็พองได้ที่แล้ว คือจะต้องพองแบบนี้นะ นี่คือการพลูฟยีสต์นะคะ คือถ้ายีสต์เขาไม่พองแบบนี้ ดูดูสังเกตดูตรงนี้นะคะ ถ้ายีสต์เขาไม่พองแบบนี้ แปลว่าเขาไม่ทำงานนะคะ ยีสต์ไม่ทำงานเราทิ้งน้ำตัวนี้เลย น้ำตัวนี้อาจจะมีความแบบร้อนเกินไปนะคะ ก็จะไม่พอง ยีสต์ก็จะตาย แต่ว่าถ้าใครใช้น้ำเย็น เขาไม่พองแน่นอนค่ะ ไปลุ้นกันตอนขนมปังจะขึ้นไม่ขึ้นเท่านั้นเอง มาค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกัน แป้งนะคะ มีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ เกลือป่นค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะ น้ำหนักทุกอย่างเดี๋ยวมีนาชั่งมาให้หมดแล้วนะ เทลงไปแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากัน เอาตัวยีสต์เนี่ยค่ะ คน เพราะว่ามันมีน้ำตาลอยู่ข้างล่าง แล้วเราก็จะเทค่ะ เทใส่ลงไปในแป้งเลย คนทุกอย่างให้เข้ากันเสร็จแล้วค่ะ ให้เขาเป็นอย่างนี้ เนื้อเขาจะแบบเนิบๆ คนให้หมดผงแป้งนะ เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำมันมะกอกค่ะ ใครไม่มีน้ำมันมะกอกนะคะ จะใส่น้ำมันพืชก็ได้จ้ะ สามช้อนโต๊ะ เอาให้แป้งกับน้ำมันมะกอกเข้ากัน มือหยุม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  เอามือทุบๆหยุมหยุม แบบนี้ค่ะ ให้เขาแบบเข้ากัน คุมค่ะ คุมไว้แบบนี้ ทิ้งไว้สามสิบนาที แล้วเราก็จะมากลับแป้งกันต่อนะจ๊ะ เกินสามสิบนาทีไปหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรค่ะ เปิดออกมาแบบนี้ เปิดออกมาแบบนี้นะคะ เอามือจุ่มน้ำค่ะ ตัวนี้คือน้ำ เอามือจุ่มน้ำนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่เขามา จุ่มน้ำอีกรอบ มันติด ดึงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราพับด้านนี้ ดึงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วพับสองแล้วนะ จุ่มน้ำอีกรอบ ติด นะคะ สามนะคะ ดึงขึ้นมาค่ะ พับ รอบที่สี่ค่ะ ดึงขึ้นมาค่ะ พับ พักแป้งค่ะ อีกยี่สิบนาทีหรือสามสิบนาทีก็ได้ แล้วก็จะมาพับพับกันอีกรอบหนึ่ง มีนาทำทั้งหมดอย่างเงี้ยสี่รอบนะคะ นี่รอบแรกนะ รอบสุดท้ายนะคะ นี่คือรอบที่สี่แล้วนะคะ ของการกลับแป้งของเรา หลังจากนี้นะคะ เราก็จะพักแป้งไว้หนึ่งคืนในตู้เย็นค่ะ ถ้าสมมติเราทำตอนเย็นนะ ประมาณแปดชั่วโมงถึงสิบสองชั่วโมง เอาไปแช่ตู้เย็นแล้วนะจ๊ะ พรุ่งนี้เช้าเจอกันจ้า นี่คือขนมปังของเรานะคะ ที่แช่ตู้เย็นเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเอาออกมาให้เขาคลายความเย็นนะคะ เรากลับด้านพลาสติกหน่อยเพราะมันมีไอน้ำ มันมีหยดน้ำเดี๋ยวมันจะทำให้แป้งไม่สวย เราก็จะกลับด้านนะคะ เดี๋ยวเราพักให้แป้งขึ้นนะคะ ขึ้นแบบว่าขึ้นเป็นสองเท่าอะค่ะ ตัวเนี้ย หลังจากเอาออกมาจากตู้เย็นเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เขาก็จะขึ้นเป็นพองๆแบบนี้ รออีกนิดแล้วเดี๋ยวค่อยกดกัน อ่ะ ตัวพิมพ์มีนาขนาดเท่าไหร่ ขนาด สิบเจ็ด เซนนะคะ ประมาณ สิบแปด นั่นแหละ สิบแปดคูณยี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้ก็จะได้แบบว่าความหนาขนาดเนี้ยพอดีค่ะ นะ พักไว้ประมาณ มีนาพักไว้ประมาณชั่วโมงนึงแล้วเนี่ย จะพักไว้ถึงสองชั่วโมงก็ได้นะคะ ขอพักไว้อีกหน่อย ใกล้แล้ว ได้แล้วนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูจ้า เธอก็จะมีความเป็นพองๆนะคะ เดี๋ยวเราจะราดน้ำมันมะกอกค่ะ นี่ นี่แหละ เนี่ยเขาก็จะมีความฟีบลงไปค่ะ กดลงไปแล้วก็ใส่อะไรก็ได้ที่เราอยากใส่ไม่นั้นก็จะใส่เป็นพวก พวกมะกอก พวกมะเขือเทศ แต่ว่ามะเขือเทศเนี่ยอย่าใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะเป็นน้ำ อุ่นเตาอบแล้วนะคะ ที่ไฟ สองร้อย องศา ไฟบนล่างนะคะ มีนาเปิดพัดลมด้วย ใส่ใบไทม์ลงไปด้วยนะคะ ใบไทม์สด ก็จะ ปิดท้ายด้วยเกลือค่ะ เกลือสีชมพู โรยเกลือไปนิดนึง เสร็จแล้ว เป็นยังไง เอาไปอบเลยค่ะ อุ่นเตาอบก่อนล่วงหน้าแล้ว สิบ นาที เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปอบกันเลยค่ะ อบเสร็จออกมาแล้วนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ มีนาก็จะดูสีเอาเป็นที่เราพอใจอะค่ะ ใครอยากได้สีแบบเข้มมากเข้มน้อยก็แล้วแต่เรานะคะ หรือเทคนิคก็คือใครจะอบไฟล่างก่อนนะคะ อบไฟล่างก่อนประมาณ สิบ นาที เพราะว่าไอตัวเซรามิกของมีนาเนี่ยก้นเขาหนา กว่าที่ข้างล่างกับข้างบนเนี่ยเขาไม่สามารถสุกพร้อมกันได้ ข้างบนอาจจะไหม้ก่อน ข้างล่างอาจจะยังไม่สุกเนาะ มีนาก็เลยอบไฟล่างก่อนค่ะ ประมาณ สิบ นาที แล้วค่อยเปิดไฟล่างไฟบนพร้อมกันอีกที ให้ครบประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีก็เป็นสีสวยเป็นที่เราพอใจนะคะ นี่คือเทคนิคการอบนะ เดี๋ยวดูว่าเรามีอะไรทานคู่กันมั่งนะคะ เป็นเจก็จะเป็นพวกมะกอกค่ะ เป็นองุ่นนะคะ แล้วก็เป็นพวกอ่าพริกแตงกวา ส่วนตัวนี้ค่ะเป็น peanut butter ลูกชายมีนาก็ชอบทานเช่นเดียวกัน เห็นไหมเห็นเนื้อไหม ขออนุญาตใช้ช้อนคันเดิม ตักขึ้นมา นี่ ส่วนอีกข้างหนึ่งค่ะ อีกข้างจะใส่เป็นแครกเกอร์เจ น้องจะเป็นแครกเกอร์เจนะคะ ก็จะใส่ประมาณแค่นี้แหละ เป็นคุกกี้เจ เป็นแครกเกอร์เจนะคะ วางลงไปคู่กันแบบนี้ นี่ เห็นไหม ทานคู่กับอะไรก็ได้ค่ะ จะเป็นพวกนี้ จะเป็นมะกอก ตัดออกมาแล้วจ้า เป็นแบบนี้นะคะ คุณมีนาอยากได้ฟองอากาศเยอะๆ ถ้าอยากได้ฟองอากาศแบบเป็นรูเป็นรูเป็นรูเยอะๆ กับแป้งเยอะๆค่ะ สี่ห้าหกรอบ แล้วก็พักแป้งอีกสองชั่วโมงก่อนอบนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ แต่แบบนี้ก็พอแล้วค่ะ นี่ก็จะมีรสเค็มๆนะคะ แล้วก็จะมีรสแบบเปรี้ยวๆ เค็มๆ ของตัวมะกอก อืม ยังไงมีนาฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ ฟอคคาเซียค่ะ ง่ายๆ ทานคู่กับ ผลไม้ตามมีตามเกิดแยมหรือพวก peanut butter เนี่ยค่ะ ก็ซึ่งเป็นเจเช่นเดียวกัน ลองทานแบบนี้นะคะ คู่กับชาค่ะ หอมๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ